มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้เหตุผลได้ถ้าอยากใช้ แต่โดยทั่วไปจะซุกหีบไว้ แล้วเลือกใช้อารมณ์หรือสัญชาตญาณก่อน ระหว่างอารมณ์กับเหตุผลในตัวคนคนหนึ่ง อารมณ์ได้เป็นเจ้านาย ส่วนเหตุผลเป็นแค่ข้าทาส ข้าทาสมีไว้แก้ต่างแทนเจ้านายว่า ทำอะไรลงไปถือว่าสมควรแล้วได้อย่างไร ยิ่งใช้ชีวิตนานขึ้นเท่าไร คนเราจะใช้ชีวิตตามความเชื่อ หรือตามอารมณ์พาไปมากขึ้นเท่านั้น หลังจากปล่อยให้อารมณ์เป็นใหญ่นานไป ใจจะเหมือนพอกไอร้อนหนาแน่นขึ้นทุกที แม้ข้างนอกนิ่ง แต่ความรู้สึกข้างในเหมือนคลุ้มคลั่ง คล้ายหวีดร้องดังๆใส่หูตัวเองอยู่ตลอดเวลา การได้รับแรงกระตุ้นให้โทสะกำเริบอยู่ในใจ ก็คือการรับเชื้อนรกเข้ามาไว้ในชีวิต แค่ฟังคำพูดไม่กี่คำของคนใจแคบ คุณอาจรู้สึกว่าถูกเสียดแทงถึงกับฝังใจจำ ย้อนคิดย้ำนึกให้ได้หลายวันหลายเดือน ขอให้เร่งรู้ตัวเถอะว่าเวลานั้น จิตของคุณรับพิษมาจากจิตที่มีพิษแล้ว อยู่กับคนไร้เหตุผลคุณจะพลอยไร้เหตุผล ถ้าหลงกลเถียงกับเขาเมื่อใดจิตจดจ่อคับแค้นอยู่กับคนใจแคบ คนไม่เปิดใจรับฟังใคร เมื่อนั้นใจคุณจะแคบตาม ไม่อาจเปิดใจรับความสุขได้ สังเกตธรรมชาติของใจ ยิ่งหมกมุ่นคิดโต้ตอบ อยากหาเหตุผลมาคัดง้าง อยากสรรคำแสบๆมาตอกหน้าให้สำนึก อยากสาปแช่งให้จมน้ำใน3วัน7วัน ใจคุณจะยิ่งเป็นทุกข์อยู่ในกรงแคบ แน่นหนาขึ้นทุกที พระพุทธเจ้าถึงตรัสแนะนำว่า อย่าไปคุยกับคนพาล นั่นเพราะยิ่งคุยกับคนพาลมากขึ้นเท่าไร ใจคุณยิ่งรับเชื้อพาลมามากขึ้นเท่านั้น ถ้าจำเป็นต้องโต้ตอบตามหน้าที่หรือต้องอาศัยอยู่ร่วมกัน อย่าหลงถกเถียง อย่าหลงพยายามให้เหตุผล อย่าเปิดช่องให้เขาแกล้งยั่วจนคุณคลุ้มคลั่งตาม คุณต้องพยายามทำให้เขารู้สึกอยากหยุดคลุ้มคลั่งแทน ถ้าจะเอาชนะคนไร้เหตุผล คุณต้องคุยด้วยอารมณ์ ตั้งหลักกันด้วยอารมณ์เงียบเชียบ จากเสียงทะเลาะในหัวของตัวคุณเอง คุณต้องเป็นแบบอย่างทางความสุข คุณต้องแสดงชีวิตฟากตรงข้ามให้เขาสัมผัส จนเป็นแรงบันดาลใจให้เขา เห็นว่าอารมณ์ที่เป็นสุขจริงหน้าตาเป็นอย่างไร เห็นว่าความเงียบเชียบในหัวไม่ใช่เรื่องเกินตัว เห็นว่ารอยยิ้มผ่องแผ้วไม่ใช่เรื่องน่าหมั่นไส้ คุณอาจบ่นว่าทำเป็นใจดีกับคนไร้เหตุผลมันยาก อันนั้นเป็นเรื่องธรรมดาถ้าไม่มีทุนอยู่ก่อน คุณจะพบว่าง่ายขึ้นหากรู้จักสวดมนต์จนรู้สึกดี แล้วจำเอาความรู้สึกดีมีเมตตานั้นไปเป็นจุดเริ่มต้นในการเจรจา หรือลองมองดูพระพุทธรูป อันเป็นสัญลักษณ์ของความใจกว้างสูงสุด ความมีน้ำจิตเมตตาปราณีไพศาล ความไม่มีใจเพ่งโทษใครอย่างไร้เหตุผล คุณจะรู้สึกว่าความปรุงแต่งทางใจดีขึ้น กว้างขวางกว่าเดิม เมตตากว่าเดิม เมื่อไม่มีเสียงทะเลาะอยู่ในหัว คุณจะเห็นตัวเองเป็นอากาศว่าง เห็นเขาทะเลาะและใช้อารมณ์ร้ายอยู่ข้างเดียว ที่ความว่างนั้น คุณจะรู้เองด้วยสัญชาตญาณว่า ควรเริ่มเอ่ยที่ตรงไหน ไม่ใช่ให้เขาเข้าใจเหตุผลของคุณ แต่ให้เขาเข้าใจเหตุผลว่า ทำอย่างไรใจเขาจะหยุดคลั่ง เช่น ตั้งคำถามเบาๆว่า คิดอย่างนี้พรุ่งนี้จะหายกระวนกระวายได้หรือ ถ้าพูดแล้วทำให้เขาชะงัก และมีสติรู้ใจตัวเองได้ เหตุผลของเขาจะกลับมาเอง ร้อยเรียงจากหลักบทความของคุณดังตฤณ